ได้แต่เลี้ยวมองไปสู่ ฟ้าไกล มันช่างน่า เสียดายที่เราไป ไม่ถึงขอบฟ้า
สวัสดีครับ พวกผมนักเรียนโรงเรียนพุนพินพิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง ตอนนี้กลุ่มกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ วิชาฟิสิกส์ได้ทำการเรียนการสอนเรื่องคลื่น โดยมีอาจารย์วรวรรณ วัชรโสภิษฐกุล เป็นอาจารย์สอน ประจำวิชา กลุ่มของเราผมจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอสั้นเกี่ยวกับเรื่องคลื่นมานำเสนอครับ ตรงนี้เป็นบริเวณลุ่มแม่น้ำตาปีในจังหวัดสุราษฎร์นะครับ คลื่นผิวน้ำ เป็นคลื่นกลเกิดขึ้นเมื่อผิวน้ำถูกรบกวน และมีการถ่ายโอนพลังงานผ่านอนุภาคของน้ำ คลื่นแบบแทรกสอดจะมีแหล่งกำเนิดคลื่นสองแหล่ง และคลื่นจะเคลื่อนที่เข้าหากัน ลักษณะคลื่น หนึ่ง คลื่นแบบเสริมกัน คือเมื่อสันคลื่นกับสันคลื่น หรือท้องคลื่นกับท้องคลื่นเจอกัน สอง คลื่นแบบหักล้างกัน คือเมื่อสันคลื่นเจอกับท้องคลื่นจะทำให้มองเห็นเป็นคลื่นนิ่งครับ ครับกลุ่มของกระผมก็มีคลิปวิดีโอสั้นมานำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ภาพความจำเมื่อครั้งวันวานกับรักที่เธอทิ้งไว้จะถามทำไมว่าฉันเป็นไงอยากรู้ไปเพื่ออะไรไม่อยากพูดถึงให้ยิ่งช้ำยิ่งจำยิ่งถูกทำร้าย เจ็บช้ำปางตายป่านนี้ก็ยังไม่หายเธอรู้บ้างไหม ต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะลืมเธออย่าตอกย้ำให้ช้ำมันลึก ลงไปกว่าเดิมได้ไหมเธอ หากไม่รักก็อย่าซ้ำโปรดอย่าทำเป็นสนใจ เก็บคำถามคำนั้นเอาไว้ ก็ฉันคนนี้จะหยุดหายใจ